One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทไทยสไปฮอลแลนด์กันแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองไปสู้คู่สุขคนนะจ๊ะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ทักทายกันวันพฤหัสบดีจ้า ห่างหายกันไปหลายวันไม่มีเวลาได้มานั่งคุยกันเลยนะคะ บางครั้งก็ยุ่งยากเรื่องการเรื่องงานด้วย ถ้ามีเวลาก็จะได้มานั่งคุยกัน เรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องประเด็นต่างๆ และก็ประสบการณ์ที่ตัวเองเจอมานะคะทักทายกันช่วงเที่ยงจะบ่ายแล้วค่ะ ขนม ได้ขนมไอ้ไส้สับปะรดเหมือนทางบ้านเราขนมปังหนึ่งชิ้น กาแฟหนึ่งแก้วนี่แหละค่ะอาหารเที่ยงของโตโต้เอง แต่ก่อนนะคะดื่มกาแฟได้วันละแก้วก็เต็มที่แล้ว ทุกวันนี้บางครั้งก็สองบางครั้งก็สามถ้าไปงานกลางคืนงานเลี้ยงกับญาติพี่น้อง บางครั้งก็ไปต่ออีกหนึ่งแก้ว ก็สามารถนอนหลับได้ แต่ก่อนถ้าเลยบ่ายเลยเที่ยงขึ้นมาดื่มกาแฟตาค้างนะคะ กลางคืนมาก็นอนไม่หลับ เอาว่ากันไปค่ะ แฟนเก่าโตโต้เองแต่ก่อนดื่มวันนึงเกือบสิบแก้วนะครับ ฝรั่งเขาดื่มบางครั้งดื่มกาแฟแทนน้ำก็ว่าได้ค่ะ ใครไม่ดื่มก็ถือว่าดีต่อสุขภาพไปอะไรไปดื่มกาแฟดำได้ก็ดีแต่โตโต้ต้องใส่นมทั้งน้ำตาลด้วยนะคะ ขาดความหวานไม่ได้เติมนิดนึงแล้วกันค่ะ พูดตามประสบการณ์ที่เจอและตามประเด็นข่าวที่เป็นข่าวอยู่ทุกวันนี้นะคะ หลากหลายคนก็คงติดตามหลายช่องทางนะคะ เกี่ยวกับผู้วิเศษนะคะสำหรับตัวตัวเองก็ถือว่าเคยโดน ไม่ใช่โดนหลอกแล้วกันค่ะ ถือว่าเสียรู้แล้วกันค่ะ กับพวกผู้วิเศษทั้งหลาย ตัวเองอยู่แดนไกล สิ่งที่ทำได้ก็คือโอนนะคะ ส่วนมากตัวตัวเองก็จะโอน แต่จะไม่เอ่ยชื่อนะคะ ก็จะโอนไปตามหมายเลขบัญชีแล้วชื่อบริษัทด้วย บางครั้งก็ชื่อคนด้วย แต่จะโอนไปเฉพาะเวลาเขามีสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลาสร้างนู่นสร้างนี่ที่เราคิดว่าเราทำได้นะคะ แต่ก็จะไม่ใช่จำนวนหลักเยอะเท่าไหร่ ก็ถือว่าเป็นหลักร้อยอยู่ค่ะ สองร้อย สามร้อยไปห้าร้อยไปอะไรไปแถวนี้นะคะ แต่ก็มีช่วงหนึ่งที่โตโต้ก็อยากได้ของมงคลของบูชาของขลังต่างๆที่เขาทำขึ้นมานะคะ เราก็อยากได้แต่เราก็อยู่แดนไกล แต่เราก็โอนไปบางครั้งก็ใช้ชื่อพี่สาวบ้าง อะไรบ้างให้เขาเป็นคนรับของ แล้วก็เบอร์โทรที่ติดต่อได้ก็ให้เบอร์พี่สาวไปทางเมืองไทยนะคะ เขาก็รับไว้ให้เราบางครั้งเราก็เอามาก็มีอยู่ค่ะอยู่ในห้องนอนก็มีบางชิ้นนะคะแต่เราก็ไม่บอกนะคะว่าบูชาจากใครได้จากใครมา ความเชื่อความศรัทธาของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะคะโตโต้ไม่ขอก้าวล่วง สิ่งที่พลาดไปแล้วสิ่งที่เราตาสว่างแล้วเราก็เลยอยากจะถ่ายทอดนิดนึงนะคะ แต่ความเชื่อความศรัทธาของแต่ละคน ก็ว่ากันไปนะคะเราไม่ว่ากันจะศรัทธาใครจะเชื่อใครทุกวันนี้ คนยัง ติดอยู่ก็มีนะคะสำหรับตัวตัวเองแต่ละเช้าสวดมนต์ไหว้พระก็มีพระพุทธรูปแล้วก็มีองค์พระพิฆเนศก็มีนะคะที่บูชาทุกวัน นะคะเราก็สวดมนต์เป็นหลักไหว้พระขอพรธรรมดานะคะแต่คนเราส่วนมากก็ชอบบนบานศาลกล่าวร้องขออยากได้สิ่งนั้นอยากได้สิ่งนี้อยากได้ความทันใจอยากรวยทางรัฐไม่มีใครไม่อยากได้เงินไม่มีใครไม่อยากรวยก็พูดตามตรงเพราะว่าสังคมทุกวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้จ่ายเงินหมดเหลือแต่ลมหายใจเท่านั้นไม่ได้ซื้อพวกที่นอนพังงาบอยู่ตามโรงพยาบาลก็ต่อลมหายใจก็ได้ใช้เงินทั้งนั้นอย่างโตโต้เองขอให้ออกจากบ้านก้าวขาลงบ้านไป ได้จ่ายทันทีเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้ซื้อหมดได้จ่ายหมดขนาดนั่งอยู่ในบ้านเปิดเครื่องทำความอุ่นความร้อนทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นเงินหมดนะคะส่วนตัวเอง พูดก็พูดช่วงที่อยู่พัทยานะครับไปพัทยาใหม่ๆเราไปเข้าสังคมตอนนั้นก็อยากจะเดินทางสายฝออยากหาสามีฝรั่งหาผัวฝรั่งใครชวนไปไหนเราก็ไปพอดีมีเพื่อนคนนี้แนะนำคนนั้นแนะนำอาจารย์นี้แนะนำตรงนั้นกลุ่มเกย์กลุ่มกระเทยนะคะก็คบกันแต่ก่อนเพื่อนโตโต้เยอะมากนะคะพอมาอยู่เมืองนอกเมืองนานี่แหละทุกสิ่งทุกอย่างก็ ยังคบกันอยู่ยังติดต่อกันบ้างตาม เฟซบุ๊ก ตามไลน์ตามอะไรต่างๆที่ติดต่อได้เพราะเราก็ห่างออกมาแล้ว นะคะ แต่ทุกวันนี้ก็บอกตัวเองไม่ถูกว่า พูดหยาบๆก็คือว่ากูได้ผัวฝรั่งเพราะอะไรกันแน่นะคะ แต่ที่แน่ๆก็คือเพราะเราขยันหาด้วยณตอนนั้นฝรั่งก็เยอะฝรั่งก็ยังไม่ได้รู้มากนะคะสิบกว่าปีที่แล้วเกือบยี่สิบปีก็ว่าได้นะคะเราก็คลุกคลีตีมงอยู่ในสังคมฝรั่งทำงานโรงแรมบ้างงานร้านอาหารงานงานบาร์บ้างงานคาเฟ่บ้างผสมผสานกันไปสมัยก่อนฝรั่งก็ไปเที่ยวพัทยาก็โอ้ยเดินลงทะลงทะเลตามถนนหนทางยิ่งศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่เป็นแพเลยก็ว่าได้นะคะมันก็ง่ายกว่าทุกยุคยุคสมัยนี้สมัยนี้แต่สังคมออนไลน์มันก็ง่ายขึ้นอีกอย่างหนึ่งติดต่อกันได้เปิดกล้องคุยกันได้ติดต่อแต่ทีนี้ ความที่เพื่อนเยอะณตอนนั้นนะคะเขาชวนเราไปหาแม่หมอตรงนั้นไปหาพ่อปู่ตรงนี้อาจารย์ตรงนั้นเหมารถกันไปถึงสุรินทร์ถึงอีสานนู่นเราก็ไปโตโต้เองก็เป็นคนอีสานเป็นคนร้อยเอ็ดนะคะ นี่แหละค่ะ เราก็ไปนะครับไปนวดตลับหนึ่งตลับละพันสองพันบูชาอันนั้นมาห้าพันหกพัน ทำมาหมดนะครับเพราะความที่อยากจะได้ทางลัดสมัยก่อนเขาคนนั้นมันก็คือปากต่อปากเป็นจังหวะด้วยนะครับความที่เราก็เชื่อเขาเพื่อนก็แนะนำคนนั้นอีกคนนี้มันได้ผัวประเทศอังกฤษผัวสวิตเซอร์แลนด์มันรวยมากเราก็ไป ตามเขานะคะแต่กว่าที่เราจะได้พอคิดไปคิดมาเจอกับสามีคนเก่าแฟนเก่า เราก็ทำงานร้านอาหาร ฝรั่งก็ไปไอ้กินข้าวทุกวันทุกวันเราก็ทั้งยักคิ้วหลิ่วตาคุยกันเล่นกับเขาเป็นปีๆเพราะว่าฝรั่งคนนี้ก็ไปไทยครึ่งปีอยู่ฮอลแลนด์ครึ่งปี เขาก็เจอเราทุกวันทุกวันความสัมพันธ์มันก็มีนะคะ แต่เราก็ไม่ได้ว่านะคะ อย่างพัทยาตัวตัวเองถ้ากลับบ้านไปอะไรไปเราก็ชอบไปตลอดเพราะเรายังมีเพื่อนฝูงแล้วมีคนรู้จักบ้างตามถนนหนทางหรือตาม บาร์ร้านอาหารต่างๆที่เราเคยพักอยู่ย่านไหนเราก็อยากจะไป มันก็เหมือนตัวตัวเรียกได้เลยว่าพัทยาเป็นบ้านหลังที่สองของตัวเองตรงนี้คือถือว่าเป็นบ้านหลังที่สามแล้วกัน บ้านหลังที่สองที่ให้ชีวิตใหม่ได้ติดต่อกับฝรั่งมังค่านะคะ ไปพัทยาทีหนึ่งสิ่งที่เราไปไหว้ไปบูชาจริงๆก็คือหนึ่งเขาพระใหญ่ เราก็ถือว่าเป็นพ่อบ้านพ่อเมืองเป็นพระพุทธรูปนะคะหลวงพ่อยิ้มพระประธานใหญ่ๆบนเขาพระใหญ่พัทยาถ้าใครเคยไปก็คงจะเห็นนะคะก็ถือว่าเป็นโลโก้หลักเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยเราก็จะไปกราบไปไหว้ไปขอพรท่านประจำ แล้วก็บนเขาสทรห้าก็จะมีเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะคะตัวตัวเองก็จะไปไหว้ท่านประจำบางครั้งไปจุดประทัดบ้างบางครั้งก็ถวายพวงมาลัยดาวเรืองดอกกุหลาบบ้างก็แล้วแต่ที่เราทำได้นะคะเราก็จะไปตรงนั้นเพราะว่าเราก็จะไม่ลืมนะคะ แล้วที่อาจารย์ต่างๆนะคะ แต่ส่วนที่เขาแนะนำดีก็มีนะครับพวกพ่อหมอพ่อปู่แม่ครูต่างๆบางครั้งก็ก็ใช้คำสอนของไอ้ พระพุทธเจ้านะครับก็ทำดีได้ดีทำดีต่อพ่อแม่ทำแบบนี้แบบนั้นนะสร้างนี้สร้างนั้นก็มีบ้างอยู่นะคะ แต่ช่วงหนึ่ง มีอาจารย์นะคะที่นับถือกัน เขาบอกว่าเขาจะสร้างตำหนักตรงนั้นตรงนี้ เราก็ เริ่มพอมี ที่พอมีก็คือว่าเริ่มพอมีแขกนี่แหละครับมีฝรั่งมาติดเราก็พอมีรายได้ขึ้นมาหน่อยหนึ่งณตอนนั้นเราก็เลยจองเป็นคนสร้างตรงนั้นตรงนี้เราก็ถือว่าหมดไป หลักหมื่นเหมือนกันนะคะแต่ทีนี้มันก็จะมีบูชาขันบูชานู่นบูชานี่ สามพัน สี่พัน ห้าพัน แต่ทีนี้เราก็ ไปไอ้ ติดอยู่กับวงตรงนี้ซะหน่อยสักก็ถือว่านานพอสมควรนะคะ เวลาเขามีงานทีเวลาเขามาพัทยาทีเพื่อนก็ชวนไปทีบางครั้งเราก็ได้นั่งเหมือนเป็นลูกศิษย์เอกหรือว่าเป็นมือขวามือขวามือซ้ายนั่งคนละข้างกับเพื่อน เราก็เคยชวนนะคะเคยชวนเพื่อนเคยชวนพ่อแม่พี่น้องของเราทางอีสานเวลาเขาจะไปทางอีสานที่ ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งใครเหมารถไปเราก็เคยทำตรงนั้นนะคะ แนะนำหลานแนะนำคนนี้คนนั้นบางคนเขาก็ยอมรับว่า ก็ถือว่าทำให้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหลายคนเสียเงินเสียทองไปด้วยอยู่ค่ะทุกวันนี้หมอคนนี้อาจารย์คนนี้ก็หายเขากลีบเมฆไปแล้วนะคะไม่รู้เพราะประการไหนหาตัวไม่เจอแล้วค่ะ แต่ก่อนที่เวลาเราไปงานเวลาเขามีงานทีเขาอะไรทีเขาเวลาเราฟังเขาคุยกันกว่าเขาจะมาทีบางครั้งก็ไปเที่ยวกันสารพัดเรื่องราวนะคะกลางคืนกลางวันกลับมากว่าจะได้นอนกันอาจารย์นะคะได้ยินเราได้ยินนะคะเราก็คิดอยู่ว่าเอ้า เขาไปเที่ยวกลางคืนกันเขาไปนู่นไปนี่ได้ยินว่าไปตั้งวงบ้างอะไรบ้างเขาไปทำอะไรกันมาบ้าง เขาเป็นถึงระดับอาจารย์ครูบาอาจารย์เป็นถึงทรงถึงเทพแล้วก็คิดไปอย่างนั้นนะคะ ทุกวันนี้ ถ้าเรายึดในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือว่าคำสอนขององค์พระศาสดาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆนะ เราก็จะไม่โดนหลอกเราจะไม่โดนเสียรู้นะคะถ้าเราไปยึดติดกับตัวบุคคล เพราะทุกวันนี้มันมี พี อาร์ ในโลกออนไลน์เอ่ยมีการแสดงทรงฤทธิ์ทรงเดชตัดต่อได้ทุกวันนี้เอฟเฟกต์ต่างๆความน่าเชื่อถือ มันสร้างขึ้นได้ค่ะสำหรับตัวบุคคลต่างๆที่เป็นข่าวอยู่ก็ดีไม่เป็นข่าวก็ดีนะคะทุกอย่างมันสามารถ present ความน่าเชื่อถือความน่าจะเป็นนะคะ พอเราไปเห็นเออเขาก็ได้นะไอ้นู่นไอ้นี่นะเราไม่รู้ลึกเบื้องหลังคนไปเป็นหมื่นบางครั้งเป็นหมื่นมันก็ต้องมีคนโชคดีสัก สี่ห้าคนหกคนอยู่แล้วสมมติว่าไปหมื่นคนเอ้าอย่างน้อยมันก็ต้องถูกหวยบ้างอะไรบ้างมันก็จะมีแต่ทีนี้เขาก็ไปเจาะจงเฉพาะคนที่ได้นะคะ อย่างอาจารย์แต่ก่อนที่โตโต้นับถือเพื่อนก็จะพูดถึงแต่คนที่ได้นะคะได้ฝรั่งประเทศนี้ได้ฝรั่งประเทศนู้นแต่ทีนี้เพื่อนของเราอีกคนที่ไปทำงานด้วยกันอีกที่หนึ่งที่ล่าสุดของพัทยา สามคนโตโต้เคยชวนเขาแต่เขาก็ไม่ไปกับโตโต้ไปตำหนักไปหาอาจารย์ที่ทางอีสานเขาก็ไม่ไปนะคะ ทีนี้ทุกวันนี้เพื่อนก็ยังได้แฟนฝรั่งเบลเยียมคนหนึ่งคนหนึ่งก็อยู่ลอนดอนคนหนึ่งก็อยู่สวีเดน ขนาดเขาก็ไม่ได้ไปพอเรามาคิดดูแล้ว โอ้หลากหลายอย่างมันก็เป็นเพราะเราแสวงหาเราเลิกงานจากร้านอาหารเที่ยงคืนตีหนึ่ง เราก็ไปผับไปบาร์ไปแหล่งที่ฝรั่งไปเที่ยวด้วย ไปสรรหาไงคะหาด้วยแล้วก็ว่างบ้างเราก็ลงหาดลงทะเลบ้างสมัยก่อนอุ้ยลงหาแขกหาฝรั่งกันตามทะเลนะคะแต่ละคนแต่ละนางก็นุ่ง กางเกงในกันนุ่งอะไรกันไหนนะคะโชว์นิดโชว์หน่อยก็เดินลงทะเลกันจีบกันอู้เป็นแพนะคะสมัยนั้นนะคะ บทจังหวะที่มันจะได้มันก็เข้ามาอย่างแฟนตัวตัวเองคนนี้นะคะแกก็ยังไม่เคยไปเมืองไทยเลยเราก็ยัง ได้มาเป็นแฟนกันถึงจนถึงสิบปีแล้วคนเก่าก็คุยกันเป็นสิบกว่าปี สรุปแล้ว ถ้าเราเชื่อ ในหนึ่งสมองสองมือสองขา สองแขนสองขาของเราทำมาหากินได้แสวงหา เราก็จะได้เองนะคะสำหรับการหาสามีฝรั่งต่างๆแต่ถ้าใครจะเชื่อใคร ศรัทธาใครเราไม่ว่ากันแต่ที่พูดวันนี้ก็ประสบการณ์ของตัวเองก็อยากมาเตือนนะคะสิ่งที่พลาดไปแล้วก็พลาดไป ต่อไปนี้เราก็ได้ คิดวิเคราะห์แยกแยะดีๆจะเชื่อใคร อันไหนเป็นอันไหนอันไหนจริงอันไหนปลอมเราก็จะได้ดูออกจะได้ ถูกคิดขึ้นได้บ้างนะคะ แต่ก่อนนี้โอ้ยสารพัดพออาจารย์ทักว่าตัวเองเป็นคนมีทรงมีองค์มีเจ้าเราก็ทั้งสั่นทั้งอะไรไปที่ไหนได้ บางครั้งเรานั่งนาน เหมือนขาเราเป็นเหน็บชาหรือเปล่า ยิ่งอาจารย์ยิ่งเข้าไปหาเขาก็ยิ่งสวดแรงสวดเราก็ยิ่งสารพัดไปคิดไปคิดมาพอเรานั่งสบายสบาย ทุกวันนี้ลองดูนะครับพอเรานั่งไหว้พระสบายสบาย เราก็ไม่เห็นเป็นอะไรนะครับพอเขาทักขึ้นมาว่ามีองค์มีเทพอยู่กับตัวมีองค์นู้นองค์นี้เราก็เหมือนเราจะเป็นไปกับที่เขาพูดนะคะ นั่นแหละค่ะสิ่งที่ผ่านมาต่อไปนี้แต่ละคนก็ดูดีๆนะคะจะเชื่อใครนับถือใครก่อนที่จะควักออกไปเงินทองมันอยู่ในกระเป๋าเราบางคนเขาก็ว่าโอ้ยมึงอยากจะโง่เองเงินทองของมึงทำไมมึง ไม่พินิจพิจารณาดีๆก่อนที่มึงจะจ่ายมึงจะไปแหกปากว่าเขาทำไมแบบนี้แบบนั้น ก็ใช่ค่ะเราเคยพลาดค่ะที่มาพูดให้ฟังก็คือเราไม่อยากให้พลาด ให้เชื่อ ในหนึ่งสมองสองมือสองแขนสองขาตั้งใจทำมาหากินยังไงมันรวยได้อยู่แล้วแล้วก็ตั้งใจหาฝรั่งไป สื่อโซเชียลมีเดียบ้าง โลกออนไลน์บ้าง หาตามผับตามบาร์ตามแหล่งที่มีนักท่องเที่ยวบ้างลุยหาไปสักวันก็เป็นวันของเรานะคะ มีเรื่องราวนี้ล่ะค่ะมาเล่าสู่กันฟัง นะคะ จริงๆแล้วเรื่องยาวเหยียดมากนะครับมันก็เวลามันก็จะนานเกินไปยังไงก็เป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆขอบคุณและสวัสดีนะคะ